Money Channel.
Read Around สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับพบกับเราสองคนนะคะ พร้อมกับการท่องโลกผ่านตัวหนังสือค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้คงเป็นวันพิเศษของเด็กหลายๆคนนะคะ ที่มีโอกาสได้กินได้เที่ยวได้เล่นกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ
แต่สำหรับเด็กอีกหลายๆคนนะคะ อาจจะไม่มีโอกาสแม้กระทั่งคิดว่าตัวเองยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ
ถ้าให้เราลองนึกย้อนกลับไปนะคะ ตอนที่เราเก้าหรือสิบขวบ ตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่
โดยทั่วไปแล้วนะคะ เด็กในวัยขนาดนี้ก็คงจะเรียนอยู่สักประมาณป สาม ป สี่ นะคะ แล้วความสุขของพวกเขาก็คือการได้เล่นกับเพื่อน กินไอศครีม แล้วก็กินช็อกโกแลตค่ะ
แต่เชื่อไหมคะว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ประเทศเยเมนนะคะ เขาถูกจับให้แต่งงานกับผู้ชายวัย สามสิบ ปี และเธอได้ถูกขืนใจและก็ถูกทำร้ายร่างกายอย่างทารุณจากสามีของเธอค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะ เดินทางไปประเทศเยเมนพร้อมกับเราสองคนได้เลยค่ะ ผ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ นูจู๊ด หนูจะหย่าค่ะ กับเรื่องราวของเด็กผู้หญิงวัยสิบขวบค่ะ ที่เธอเดินทางไปศาลเพียงลำพังนะคะ เพื่อที่จะตะโกนบอกใครต่อใครว่าหนูจะหย่าค่ะ นูจู๊ด หนูจะหย่า เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงชาวเยเมนวัยเพียงสิบขวบ เธอถูกพ่อจับแต่งงานและต้องตกนรกทั้งเป็น ในที่สุดเธอตัดสินใจกระทำการที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กวัยนี้จะลุกขึ้นมาทำ นั่นคือไปหาศาลเพื่อขอความยุติธรรมด้วยตัวของเธอเอง ต่อสู้ทั้งๆที่กลัวจนตัวสั่น ต่อสู้กับผู้เป็นบุพการีของตัวเองเธอต้องสู้เพราะไม่มีใครสู้แทนเธอ และในที่สุดชัยชนะก็ตกเป็นของเธอ หนังสือเล่มนี้ต้นฉบับเป็นภาษาฝรั่งเศส เขียนโดยเดลฟิน มีนุย นักข่าวที่ประจำภูมิภาคอิหร่านและตะวันออกกลางมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ข่าวการหย่าของนูจู๊ดดึงดูดความสนใจของเธอ เดลฟิน มีนุยจึงได้ไปสัมภาษณ์นูจู๊ดและเขียนเรื่องราวของเด็กหญิงม่ายออกเผยแพร่ในรูปหนังสือเพื่อหวังให้กรณีของนูจู๊ดเป็นกำลังแก่เด็กหญิงอีกจำนวนมาก ที่ตกเป็นเหยื่อการทำทารุณกรรมทางครอบครัวให้กล้าลุกขึ้นสู้ หนังสือเล่มนี้แปลแล้วกว่า ยี่สิบ ภาษาทั่วโลก สำหรับภาษาไทยแปลโดยวิภาดากิติโกวิท
ในประเทศเยเมน ผู้ชายจะมีความเป็นใหญ่นะคะ โดยที่ผู้หญิงเนี่ยไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ หรือว่าแสดงความคิดเห็นใดๆค่ะ
และการแต่งงานของผู้หญิงเยเมนนะคะก็มักจะถูกพ่อหรือผู้ชายในครอบครัวเป็นคนกำหนดค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กหญิงชาวเยเมนจำนวนมากมักถูกบังคับให้แต่งงานตามประเพณีค่ะ ประเทศเยเมนเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์มานับพันปีอยู่บนยอดภูสลับซับซ้อนตั้งอยู่แถบตะวันออกกลางด้วยเหตุที่มีความงดงามมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์และเป็นเส้นทางการค้าตั้งแต่โบราณทำให้มีผู้รุกรานหลายเผ่าหลายประเทศต้องการครอบครองดินแดนนี้จนในที่สุดประเทศเยเมนก็ตกอยู่ในสภาพสงครามกลางเมืองซับซ้อนครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นเหมือนคนแก่เจ็บหนักที่สูญเสียแขนขาประชาชนอยู่กันแบบแร้นแค้นไร้การพัฒนาหัวหน้าเผ่าคือคนที่จะให้คุณให้โทษในหมู่บ้านส่วนภายในบ้านผู้คุมกฎคือบรรดาพ่อและพี่ชายที่เยเมนเด็กผู้หญิงจะแต่งงานกันเมื่ออายุน้อยมากมักจะต่ำกว่าอายุสิบห้าอันเป็นวัยที่แต่งงานได้ตามที่กฎหมายกำหนดและเป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณ
นูจู๊ดก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ต้องเผชิญชะตากรรมเหมือนกับเด็กผู้หญิงชาวเยเมน แต่เธอกล้าที่จะบอกว่าหนูจะหย่าค่ะ
วันที่เธอตัดสินใจเดินทางไปที่ศาลนะคะเธอทนทุกข์กับการถูกบังคับขืนใจถูกทุบตีจากสามีและการทำร้ายจิตใจจากแม่สามีมากว่าสองเดือนค่ะเธอกลัวเวลากลางคืนกลัวเสียงเปิดประตูกลัวเสียงฝีเท้าของสามีที่เธอเรียกว่าสัตว์ประหลาดค่ะ
เพราะเสียงเหล่านี้หมายถึงความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจ ร่างเล็กๆของเธอสั่นเทา นั่งให้ติดมุมห้องให้มากที่สุด และกอดตัวเองเพื่อปกป้องตัวเองค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันกรีดเสียงร้องพลางสะอื้น เสียงฉันดังก้องในความมืด แต่เหมือนฉันร้องอยู่ในความว่างเปล่า ฉันวิ่งพล่านไปทั่วทุกทิศ ฉันวิ่งโดยไม่เหลียวหลัง จนสะดุดกับอะไรบางอย่างอาจเป็นเศษแก้ว ฉันรีบลุกขึ้นเพื่อวิ่งต่อ มีแขนใครสักคนยื่นขวางฉัน และจับฉันไว้เต็มแรง ลากฉันกลับเข้าห้อง ผลักฉันให้นอนลงบนเสื่อ ฉันถูกตรึงติดกับพื้น ดิ้นไม่หลุด ฉันร้องเรียกหาแม่ หวังว่าจะได้รับความเห็นใจจากผู้หญิงด้วยกันบ้าง ไม่มีใครตอบ ฉันรู้สึกเหมือนถูกพัดเข้าไปในพายุร้าย มีบางอย่างร้อนๆ ชำแรกลึกเข้ามาในร่างของฉัน เหมือนถูกเผาชนิดที่ไม่เคยประสบมาก่อน ฉันกรีดร้องสุดเสียง ไม่มีใครมาช่วยฉันเลย ฉันต้องผจญกับความเจ็บปวดนี้ตามลำพัง วันที่สามเขาเริ่มทุบตีฉัน ตอนแรกก็ตบตีด้วยมือ จากนั้นก็หวดด้วยไม้กระบอง ฟาดลงมาเหมือนสายฟ้า ครั้งแล้วครั้งเล่า และแม่คอยส่งเสียงบอกตลอดว่า ตีมันให้แรงกว่านี้ มันต้องฟังเจ้า มันเป็นเมียเจ้า
และในที่สุดนะคะเมื่อความเกลียดและความกลัวต่อสามีแล้วก็แม่ของสามีถึงที่สุดค่ะทำให้เธอต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะแต่ด้วยวัยเพียงสิบขวบและการศึกษาอันน้อยนิดเลยทำให้เธอไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีค่ะ
เธอขอร้องพ่อเธอนะคะเพื่อที่จะกลับบ้านพร้อมกับอธิบายความทุกข์ให้พ่อกับแม่ฟัง แล้วคำตอบของพ่อก็คือเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะจากผัวเจ้ามา
และคำตอบของแม่นะคะก็คือชีวิตก็เป็นอย่างนี้นูจู๊ดผู้หญิงทุกคนต้องเจอแบบเดียวกันเราทุกคนต้องยอมรับในสิ่งเดียวกันด้วยคำตอบของแม่ประโยคนี้นะคะเลยทำให้เธอต้องหาที่พึ่งใหม่ค่ะ เมื่อพ่อแม่ซึ่งเป็นความหวังเดียวที่นูจู๊ดคิดว่าจะช่วยให้เธอหลุดจากขุมนรกได้ปฏิเสธที่จะช่วยเธอจึงตัดสินใจไปหาเดาลาเมียคนที่สองของพ่อที่พ่อทอดทิ้งโดยสิ้นเชิงและแสนจะยากจนเมื่อฟังเรื่องของนูจู๊ดเดาลากระซิบว่าถ้าไม่มีใครฟังหนูหนูต้องไปฟ้องศาลเท่านั้นที่นั่นเป็นที่เดียวที่จะมีคนฟังหนูไปขอพบผู้พิพากษาพวกเขามีอำนาจมากเป็นคนที่จะช่วยเราได้พวกเขามีหน้าที่ต้องช่วยเหยื่อที่ถูกทำร้ายแล้วเดาลาก็เอาเงินทั้งหมดที่ขอทานมาได้เมื่อเช้าให้นูจู๊ดไปศาลแล้วเธอก็รวบรวมความกล้าหาญทั้งหมดที่มีขึ้นรถโดยสารไปที่ศาลเพื่อขอพบผู้พิพากษาผู้เป็นความหวังสุดท้ายของเธอ Read